Good morning อีกรอบค่ะอะมารัวๆนะคะ วันนี้วันหยุดเนาะค่ะเนาะมาแต่เช้าอีกเนาะค่ะเนาะโอเค อันบ่ทันได้สาแก่ใจอีช่อย <laughs> อีเฒ่า มึงสิฟ้าวกลับไปหยังล่ะฮะ มึงสิฟ้าวกลับไปหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงหยัง มึงคือบ่อยู่อีก มึงคือบ่อยู่อีกโดนๆเพราะว่าหยังติ เดี๋ยวมึงก็ได้กลับข้ามมาอีก เออ เดี๋ยวมึงก็ได้ข้ามมาอีก สิข้ามมาหยังนั่น เออ กูบ่บอก <laughs> อีเฒ่าปากดี ฮะ ชีวิตคือสิมีส่ำนั้นเนาะ มื้อคืนเขาให้สแต็กหยังก่อล่ะ สแต็กเงียนเก่า อั่น หมูหันนั่นบ่ ตั้งแต่คืนก่อน ว้าย กูบ่ให้แม่กูกินเด้อ พากันไปกินเหลือเดนมาปานนั้น ส่ำว่าเป็นกูนะ กูซื้อให้แม่กูกินดีๆไปเลย ตายๆๆๆสูนี่เนาะ ข้ามโขงเอาหีข้ามโขงมาอีดิสีดวงเน่า อีห่าหีโกนนะ อีหีคันหีเคี้ยว อีเฒ่า อีเฒ่ากะโหลกกะลา เฒ่าญ้อนเกิดโดน เฒ่าญ้อนซะแตกข้าวซื่อๆเนาะสูเนาะ เออ คำเว้าคำจาบ่รู้หีรู้แตดหยัง อืม บอกสอนไผก็บ่ได้ดอกสูนั่น อันข้ามมาซะแตกเรือนเก่าเขาน่ะบ่ หมูหันนั่นตั้งแต่มื้อคืนก่อนนี่ บัดนี้ยังอั่นมีหน้าว่าสิเอาข้ามไปให้บักลูกชายโคยเสียกอยู่ สูนี่มัน สูนี่มันพะโล้พะงานเนาะ เรื่องอยู่เรื่องกินนี่เป็นเรื่องใหญ่อีหลีเนาะ ขนาดยอมลดศักดิ์ศรีเลยเนาะ เป็นขี้ข้าเขาต่อยๆๆๆนั่น เหลือแต่สิป้อนใส่ปากเขาอีผากนั่นก็เลยฮะ อี อีอันนั้นก็สิมีปมเดะเนาะค่ะเนาะ เบิ่งทรงอีมาดามหน้าเหลี่ยมก็สิมีปม อยากแบบมีคนรับใช้จั่งซี้แหมค่ะ แบบว่าอยากอัปเกรดเจ้าของซี้ อยาก up level เจ้าของซี้เนาะ อยากเป็นมาดาม อยากเป็นคุณนายจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เออ ตายแล้ว ว้าย สิไปถ่ายกูจั่งซั้นบ่ได้เด้อ อั่น โง่มาใช้ซุมนี้ก่อนค่ะ อั่น ส่วนตัวนี่ กูฟ้องหีบานนะคะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตนี่กู กูฟ้องได้เลย เพราะว่าอะไร ถือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เวลาอยู่เวลากินเป็นเวลาที่ private เป็นเวลาที่ส่วนตัวมากๆเลย ถ้ากูไปไสกับครอบครัวกูจั่งซี้นะ ไปถ่ายรูปกูจั่งซี้ สุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าบ่ได้รับบ่ได้ขออนุญาต ถึงกูสิบ่แม่นคนเด่นคนดังบ่แม่นดาราก็ตาม แต่กูถือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคล สิเอารูปหน้ากูสิเอารูปครอบครัวกูไปลงกูฟ้องหีบานค่ะ กูบ่ปล่อยเด้อกูสิบอกให้ ผู้ใดก็ตาม เออ บาดทีนี้มัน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 เป็นแบบการน่าเกลียดนะคะเนาะ เขาสิอยู่สิกินก็ไปถ่ายของเขา อุ๊ย น่ารำคาญมากๆเลย แล้วก็แบบว่าอากาศก็ร้อนจั่งซี้ ลูกเขาก็จนปิดหน้าเนาะค่ะเนาะ ส่วนอีผากนี่ก็จักแม่นหยังเป็นวนๆเป็นอนๆ เออ เขาใหญ่แล้ว เขาบ่แม่นเด็กน้อยอมมือ เขากินเองได้ สูบ่ต้องไปปรนนิบัติพัดวีเขาปานนั้นดอกกูสิบอกให้ เออ คือฝรั่งเขาชอบความเป็นส่วนตัว สูสิไปหยิบไปบายเขามันดูวุ่นวาย มันดูน่ารำคาญ มันไม่ใช่ว่าการ take care กูสิบอกให้ เออ สู take care เขาเพื่อหยัง หวังหยัง หวังเงิน ผู้ใดเขาก็เบิ่งออก เออ ส่วนอีเฒ่านั่น อันได้สแต็กเงียนหมูเก่าบ่ เขาคือบ่พามึงไปอีแมะไปเปิดหูเปิดตานำล่ะ เออ อันหมูราคาส่ำนั้นก็บ่ได้ว่าดอก บ่มีปัญญาสิซื้อให้แม่ซะแตกจนมันได้เอาหีอั่นริดสีดวงเน่ามันข้ามโขงมาเนาะ เออ ยามสแต็กว่าซั่นลืมปวดขาปวดแข้งอีผากมึงเอ้ยชีวิตมีส่ำนั้นบ่ สแต็กแล้วก็นอนฮะ อันนั่งทับแต่จำเบ้านะ เว้าบัดนี้ เว้าความฝัน เว้าให้พ่อให้แม่มึงฟังบ่ ผู้ใดเขาอยากฟังหาอีควาย สแต็กแล้วก็จะสแต็กหลายก็นอนหลายมึงนั่นฝันหลาย ฝันว่าหยังเกาะ ฝันว่าผู้ใดเกาะมาเอิ้น เอ้า สิบ่แม่นฝันแม่นอยู่บ่ แต่เก่ากูทายไว้นี่มันบ่ผิดเดะกับชีวิตพวกสูนี่ กูนี่ล่ะสิเป็นผู้ขีดชะตาชีวิตให้พวกสูเด้อ กูสิบอกให้ เออ สูบ่มีสิทธิ์ดอก สูจงรับกรรมรับเวรกับสิ่งที่สูเฮ็ดไว้นะ มึงสิให้ลูกมึงมาด่าคนลอยๆลอยหน้าลอยตาลอยนวล มึงเคยได้ยินบ่พวกกูสิบอกว่าอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล เออ พวกกูนี่ละสิจัดให้มึงเป็นตัวอย่างเด้อ มึง มึงคิดว่าลูกมึงมาด่าพ่อด่าแม่ด่าโคตรด่าเสื้อดูถูกอาชีพทุกคนแล้ว สูสิลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคม มึงสิแบบว่ามาเว้าคำว่า no สน no care ไม่ได้ พวกกูบ่ปล่อย เออ มันบ่แฟร์ มันบ่ยุติธรรม พ่อแม่พวกกูบ่แม่นของเล่นนะ กูสิบอกให้นะ เออ อันสูสิฮักกันบ่ฮักกัน สูสิแพงกันบ่แพงกันก็เรื่องของสู ฮะ ซุมหน้าเงิน เขาให้แบงค์พันใบเดียว กูว่ามันสิแทบแหกหีเขาดม ฮะ อีเฒ่า อีสันดานหมา เรื่องราวมันเกิดจากมึง เดี๋ยวกูจะจัดให้เป็นตัวอย่างอีสัตว์